ถ้าบ่มีใจ อย่าให้ความหวังเด้อล่ะ ไอ ฉีกทดสอบเรียนทดสอบเสียงสัก สองผลงานเพลงครับ คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยควงโชว์ที่ข้าตะโกตอนงานสงกรานต์ อยู่ไกลกันทนที่คิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางปิงวันยมนานรวมกระแสทานประสานใจคน ที่คนอีสานถิ่นฐานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้อง
อ่ะโอเคก็ <laughs> ตามที่เห็นนี้นะครับ อืม ก็ บอกไว้ก่อนนะครับว่า อ่า อย่าไปสั่งจากเว็บไซต์นะครับ อย่าไปสั่งจากเว็บไซต์งานเดิมๆแล้วมาเปิดอัดแบบผม อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ มีควันกบนะครับ <laughs> มีควันท่วมเลยนะครับ เอาตรงๆนะ มีไฟลุกเลยแหละนะครับ นะ บอกไว้ก่อนนะครับ คือ อ่า สองตัวนี้นะครับ นะ สองตัวนี้นะครับ ไม่ใช่งานเดิมๆนะครับ คือ อ่า ของเดิมมันนะครับ วงจรเดิมอะ ไซส์ในเดิมๆของมันนะครับ ถูกยกออกแล้วนะครับ นะ ยกออกไปแล้วนะครับ อันนี้คือลงใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าใช้กล่องเดิม หน้ากากเดิม ชุดด้านหน้าของเดิมๆนะครับ คือจะเหมือนเดิมที่สุดเลยนะครับ จะเหมือนเดิมที่สุด แต่ภายในนะครับ ภายใน ไม่ใช่ของเดิมนะครับ นะ ไม่ใช่ อ่า มาเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ มาเห็นคลิปนี้แล้ว หุย แรงว่ะ โอ้ย ใช้ได้เว้ย อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไปควานหาสั่งจากเว็บไซต์มานะครับ แล้วก็มาอัดอย่างผมนะครับ เอาตรงๆนะไฟลุกนะ <laughs> ควันกลบเลยนะครับนะไฟลุกนะฟันกลบนะเอาตรงๆเลยนะ อืมนะครับอ่ะที่ test นะครับก็ตัวล่างนะครับขับ low นะครับตัวบนขับ mid high นะครับก็คือตัวล่างขับเบสตัวบนขับกลางแหลมนั่นแหละนะ ก็ตามนี้นะครับอืมตัวล่างนะครับนะขับ low นะครับนะขับเบสนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ channel ละสองดอกนะครับสองดอกนะครับรวมแล้วทั้งหมดสี่ดอกนะครับตัวเดียวนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วแม่เหล็กสองก้อนไว้สี่นะครับดอกตา M นะครับของพี่หมึกร้าน M Mobile กับนั้นหลักนะครับ ส่วนตัวบนนะครับนะ ตัวบนก็คือ ตัวนี้นะครับตัวบนคือตัวนี้นะครับตัวนี้ ครับอ่ากลางแหลมสิบสองนิ้วโครงหล่อนะครับกลางแหลมสิบสองนิ้วโครงหล่อวอยสามนิ้วครึ่งนะครับดอกของ บี ที ของพี่บอยนะครับ บี ที บ้านโป่งนะครับ นะ ทั้งหมดสี่ใบนะครับก็คือ Channel ละสองใบเหมือนกันนะครับนะ ตัวบนนะครับตัวบนนะ ขับเสียงกลางแหลมนะครับนะ mid high นะครับ channel ละสองดอกก็คือสองใบนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตู้ชัดๆก่อน นะครับอ่าโอเคตามนี้นะ คือ channel ละสองดอกนะครับก็คือมีแหลมด้วยสองคูณสองคูณสองนะครับ นะ โอเคนะครับบอกก่อนนะ อย่าหาว่าไม่เตือนกันอีก นะโอเค มาคุยเรื่องสเปคนะครับสเปคที่ลงไว้นะครับอ่าไม่เหมือนกันนะครับ ตัวบนลงไว้ที่แปดร้อยวัตต์นะครับ ตัวบนลงไว้ที่แปดร้อยวัตต์อ่าของลูกค้าอยู่ทางโซนภาคอีสาน นะครับจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับไม่ได้จดข้อมูลมาแต่จำได้ว่าโซนอีสานแน่นอนนะครับตัวบนแปดร้อยวัตต์นะครับส่วนตัวล่างนะครับตัวล่างนี้อ่าตัวล่างอ่าไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับใกล้ๆบ้านนะครับจอมบึงนะครับ <laughs> ตัวล่างนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับนะตัวล่างยัดไว้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ นะ อยู่ที่จอมบึงนะครับลูกค้าใกล้ๆบ้านกันนะครับนะยังไม่ติดสติกเกอร์นะครับพอดีเพิ่งทำเสร็จนะครับทำเสร็จลงเสร็จแล้วก็ประกอบแล้วก็เอามา test นะครับสองตัวนะครับ เท่ากับหนึ่งตัวเลยนะครับความสูงนะความสูงส่วนความลึกก็จะสั้นๆหน่อยไม่เท่าไหร่นะครับ รูปลักษณ์หน้าตานะครับจะยึดไว้เดิมๆนะครับเพราะว่าผมชอบว่ามันสวยดี <laughs> นะครับที่ผมชอบคือมันสวยดีคือวันลุ่มแหมตอนละหมุนเนี่ยไฟมันขึ้นตามละหมุนเลยอะสวยดีนะครับส่วนอ่าหน้าจอดิจิตอลก็ขึ้นก็ขึ้นสวยดีอะ อ่าเดี๋ยวต่อไปก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนสีหลอดกันบ้างแหละนะครับ อ่าเบสนี้คงจะลงเป็นแดง แดงอะไรเงี้ยแดงหรือฟ้าอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าเขียวประมาณเนี้ยนะครับนะ นะต่อไปนะคงจะบิ้วนะคงจะบิ้วให้มันสวยกว่านี้นะครับเรื่องเรื่องหน้าตานะแต่ผมมีแผนแล้วนะครับไฟเนี่ยของเดิมมันเขียวมานะครับเดี๋ยวมีการเปลี่ยนหลอดแน่นอน นะเดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนว่าจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีให้มันสวยแบบสีแดงสีฟ้าสีเขียวเนี่ยหลักๆเนี่ยมีสามสีเนี่ยแหละนะแต่เขียวก็คือเราที่เห็นแล้วเนี่ยเราเห็นเขียวแล้วนะครับ ไม่แน่ต่อไปจะเป็นฟ้าไม่แน่ต่อไปก็เป็นแดงนะ นะตัวนี้นะครับ นะบอกก่อนนะครับเดี๋ยวลูกค้าหรือ เอฟ ซี นะครับเจอเฮ้ย โอ้ยอาจารย์เอ็มมาขับแม่งยิบเบ็ดเลยเว้ยอะไรประมาณเนี้ย ไปสั่งจากเว็บไซต์งานเดิมๆมานะครับเอามาขับนะครับ มีมีหวังกับบ้านเก่าแน่นอนนะครับเพราะว่าเดิมๆของเขานะครับเดิมๆของเขานะเดิมๆของเขาอ่ายี่ห้อนี้นะครับไม่พูดเนาะ <laughs> นะ อันนี้เดี๋ยวต้องดูลูกค้าว่าลูกค้าจะให้ผมลบออกเปล่าเพราะว่าอืมกลัวเป็นกระแสตามมาภายหลังกลัวมีเรื่องมีราวตามมาภายหลังนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันหลุดลง YouTube ไปแล้วนะครับ มันก็คงจะต้องมีอะไรตามมาภายหลังแน่นอนนะครับแต่ถ้าทางค่ายนี้เขาไม่ ซีเรียสอะไรก็ปล่อยส่งไปเลยนะครับนะปล่อยส่งไปเลยนะ พูดถึงก็คงจะมาแล้วแหละนี่ นะมาแล้วนะครับเจ้าของเครื่องตัวล่างนะครับนะเจ้าของเครื่องตัวล่างนะมาแล้วนะครับใช้แน่นอนนะครับจำรถได้นะครับโอเคต่อให้จบคลิปกันเลยดีกว่านะครับนะ <laughs> น่าจะใช่นะครับอ่าโอเคเรื่องอ่ายี่ห้อตรงนี้ก็ ถ้ามีเรื่องมีราวค่อยว่ากันถ้ายังไม่มีก็ปล่อยส่งไว้ก่อนใช่ป่ะใช่ป่ะอ๋อสวัสดีครับกำลังรีวิวอยู่เลย เดี๋ยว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 เอาให้จบก่อนแล้วเปิดให้ดูต่อ กำลังกำลังเอาสักหน่อยก็ อ่าของตัวล่างนะครับเนี่ยเจ้าของมาแล้วตัวล่างเจ้าของมาแล้วส่วนตัวบนยังไม่มา <laughs> ตัวบนยังไม่มาไม่ใช่ตัวบนผมต้องส่งนะครับก็ อ่าบอกไว้ก่อนนะครับบอกไว้เลยนะครับว่าอ่าลูกค้าหรือ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับอย่าไปสั่ง ในเว็บไซต์เดิมๆนะครับแล้วมาอัดแบบผมนะคือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่บอกว่าอย่าไปสั่งก็คือถ้าสั่งมาแล้วเออถ้าสั่งมาแล้วนะครับสั่งมาแล้วแบบงานเดิมๆจากเว็บไซต์อ่ะอย่าไปอัดแบบผมนะเพราะว่า มันสเปคค่อนข้างจะต่ำนะครับ นะ อ่า งงเลยเจอลูกค้ามาพูดไม่ถูกเลย <laughs> อ่ะโอเคก็จะแจ้งก่อนแล้วกันว่าเดิมๆของเขานะครับ เดิมๆของเขานะครับตัวนี้นะครับเดิมๆของเขาสเปคของเขาอยู่ที่อ่าข้างละสามร้อยวัตต์นะครับ นะ ที่รู้ๆอยู่นะครับสเปคเดิมๆของเขานะครับที่มากับกล่องเลยนะครับที่มากับกล่องเลยสั่งผ่านหน้าเว็บไซต์มานะครับสเปคเดิมๆของเขาคือข้างละสามร้อยนะครับสิบสองนิ้วถึงสิบห้านิ้วบ้านได้นะครับ ไม่ใช่เอามาตาบี้ตาบันยี่สิบเอ็ดนิ้วแบบผมแบบนี้นะครับ <laughs> นะครับมันคนละ step กันนะครับนะคนละเรื่องราวกันนะครับนะแจ้งก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอ่อหาว่าผมไม่ได้บอกก็เลยสั่งเดิมๆจากเว็บไซต์มาข้างละสามร้อยเอามาบี้ยี่สิบเอ็ดแบบผมก็เดี๋ยวมีกลับบ้านเก่าควันกลบท่วมแน่นอน <laughs> นะครับนะสองตัวนี้นะครับได้ทำการยกไซส์ออกไปแล้วนะครับนะแจ้งอีกรอบหนึ่งนะ สองตัวนี้ได้ทำการยกไส้ในเดิมๆของเขานะครับข้างละสามร้อยนะครับ channel สามร้อยออกไปแล้วนะครับและลงใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับตัวบนลงไว้แปดร้อยนะครับตัวล่างลงไว้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวบนลูกค้าเอาไปขับอ่าสิบห้านิ้วคงหล่อนะครับ นะสิบห้านิ้วคงหล่อข้างกระดอกประมาณนี้ที่จำได้ส่วนตัวล่าง หนึ่งพันสองร้อย อ่าเดี๋ยวค่อยคุยกับลูกค้าอีกทีแล้วกัน <laughs> ว่าไปขับอะไรก็ลืมไปแล้วนะ หนึ่งพันสองร้อยไปขับเสียงกลางเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะครับนะโอเคนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่งานเดิมๆนะครับฟิกไว้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมีปัญหากันมาว่าเออผมไม่แจ้งอะไรประมาณนี้ไปสั่งจากเว็บไซต์เดิมๆมาข้างละสามร้อยเอามาบียี่สิบเอ็ดแบบผมก็รู้เรื่องกันแล้วครับ <laughs> นะเปิดไปถึงสองเพลงอะครับ คงจะรู้เรื่องกันแบบบี้อย่างเงี้ยต้มน้ำต้มเงี้ยจบเลยนะครับ นะโอเคเตือนกันไว้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาที่ที่ผมพูดซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยมันจะมีปัญหาตามมานะครับปัญหาตามมาผมอะตามหาผมเลยแหละ <laughs> นะครับโอเคนะครับก็ขอ ฟิกตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับนะตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ แต่ก็พูดแล้วนะครับว่าเออยกภายในออกนะครับยกไส้ในเดิมๆออกนะครับและลงใหม่นะครับอ่าบอกไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหากันก็เลยพูดให้มันชัดเจนนะครับตามนี้นะครับโอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับนะ สำหรับ เอฟ ซี สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับใน YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook นะครับก็ฝากกันไว้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับตามนี้มองเห็นปะไม่เห็นอีกแหมไม่เห็น เดี๋ยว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  ขากล้องก็ขากล้องเนาะแป๊บหนึ่งเอาจัดจัดจานๆจริงๆนี่ จัดเลย ใหญ่ได้ใจ <laughs> ชัดเจน <laughs> นะครับใหญ่ได้ใจชัดเจนเลยนะครับนะจริงๆไม่ได้อ่าเอา มาอะไรมากมายหรอกคือตัวนี้เก็บไว้ไว้หลังตู้นะครับแต่ก่อนเล่นชุดเล็กเอาไว้หลังตู้นะครับก็เลยเอามาวางนี่เลยนะให้มันดูเต็มเต็มตาไปเลยนะครับก็ นะวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้าน เอ็ม Electronics นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีโอเคก็ขอฝากคลิปนี้ นะครับไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับนะในการ test เครื่องนะครับก่อนส่งให้กับลูกค้านะครับนะ test เครื่องก่อนส่งให้กับลูกค้า นะครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับแล้วก็ข้อมูลที่แจ้งไปนะครับก็นะตามนั้นนะครับนะไม่พูดซ้ำไปซ้ำมานะครับบอกไปแล้วนะครับ <laughs> โอเค แค่นี้แหละครับนะเดี๋ยวจะคุยกับลูกค้าต่ออีกสักนิดนึงโอเคไปละ บ๊ายบายนะครับ